กันอ่ะ
แล้วทำบุญแล้ว
ตรงนี้เหรอ
ครับ มาทำบุญแล้วหลวงพ่อให้อะไรหนูอะลูก
ช่วยค่ะ
กล้วยกับขนมเหรอ พี่ดาว วันเกิดหนูอยากทำอะไร
อยากปล่อยนก
อยากปล่อยนกเหรอ ปล่อยนกตัวหนึ่งอะครับ ครับ หนูอย่าเพิ่งเปิดนะ
น่ารัก
เดี๋ยวเราจะให้อิสระมันลูก สองตัวครับ พี่ดาวปล่อยนกนะครับวันนี้วันเกิดพี่อิงดาวได้บทสวดด้วยส่วนน้องอิงฟ้าปล่อยอะไรคะ
แล้วก็ได้บทสวด ปลาไหลค่ะ
ปล่อยปลาไหลนะคะ
มันโง่มากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราไป อธิษฐานปล่อยกันดีกว่าไปลูกไป
มันโง่น้ำอ่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ
ข้าพระเจ้า
ข้าพเจ้าเด็กหญิงยาสมินเมืองมา เด็กหญิงยานิสลาเมืองมา
ขอปลดปล่อยชีวิตสัตว์เหล่านี้
ขอปลดปล่อยชีวิตสัตว์เหล่านี้
ให้อยู่ดีมีความสุข
ให้อยู่ดีมีความสุข
ดูสินะมันเชื่องขนาดไหนเนี่ย
ไปเลย
แล้วไปแล้ว
เอา
ขอบคุณค่าเขาบอก
บ๊ายบายไปแล้ว แต่มันอยู่กับเพื่อนแต่
<laughs> นี่พ่อจะเทไปเลยนะลูก ไปแล้ว วันนี้วันเกิดพี่อิงดาวนะครับวันนี้พาพี่อิงดาวและก็น้องอิงฟ้ามาทำบุญที่วัดพระศรีมหาธาตุนะครับ ตอนนี้เราเอาอาหารไปให้ปลาดีกว่าเนาะ
โอ้ตรงนี้น่าจะมีปลาเยอะ
ต้นไทรต้นนี้ลูก
มันมา
พ่อเคยมาขอพรอยู่สมัยพ่อสอบนักเรียนใน10อ่ะ ขอให้พ่อเทสร่างกายผ่านนะลูก
งั้นแสดงว่าตอนนี้ที่พ่อเป็นทหารงั้นแสดงว่าพ่อผ่านเหรอคะ
ก็พ่อ
หรือว่าเป็นเพราะความพยายามของพ่อหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะที่นี่ศักดิ์สิทธิ์
ก็ไม่รู้เหมือนกันลูกน่าจะทั้งสองอย่างอะค่ะ ตั้งเลยเอาไปให้เลยค่ะ อ้าวหกเต็มเลย หกเต็มเลย
พี่ดาดูสินกอ้วนหมดแล้ว
เดี๋ยวหลังจากให้อาหารนกเสร็จนะครับ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมให้อิงดาวอิงฟ้าทำนะครับก็คือจะ ไล่ เก็บขยะภายในบริเวณตรงนี้นะครับให้สะอาดนะครับเราจะเอาไปทิ้งขยะ ส่วนใหญ่จะเป็นเศษถุงพวก อาหารปลานะครับ ก็เดี๋ยวจะให้น้องๆเดินเก็บกันนะครับภายในบริเวณนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเก็บกันเถอะ